JZB Studio Present สิบหนังประจำชาติ ให้เสียงพากย์โดย JZB และขออภัยสำหรับคำไม่สุภาพด้วยนะครับ อันดับที่สิบ
ला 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 हम
อีนี้อย่าตกใจนะจ๊ะนายจ๋านี่แหละหนังแขก ถ้าเกิดว่าคุณเคยดูหนังอินเดีย คุณก็จะรู้ว่าหนังอินเดียจะขายความเป็นวัฒนธรรมบ้านเขา ก็คือต้องมีการร้องเล่นเต้นเพลงขำดำกูนะ
तू नहीं कुछ नहीं कुछ नहीं तू नहीं तू नहीं।
กูอยากเห็นหน้าพ่อกับแม่มาเหลือเกิน มึงตั้งชื่อให้ลูกแบบนี้ได้ไงวะเนี่ย ประเทศอินเดียเนี่ยยังเคยเอาซูเปอร์แมนฮีโร่ชื่อดังทั่วโลกเนี่ยไปเป็นไอ้ซุปเปอร์บังบุรุษกางเกงในรัดไข่ยัดไส้โรตีก็เคยทำมาแล้ว กูดูเหี้ยอะไรของกูอยู่เนี่ย แต่ต้องยอมรับเลยว่าฉากแอคชั่นหรือ ซี จี ของหนังอินเดียเนี่ยไม่เป็นรองหนังฮอลลีวูดฝั่งอเมริกาเลย ถึงแม้จะโคตรอภิมหา motherfucking เวอร์ไปหน่อย ดูแม่งทำดิ รถชนกันชิบหายวายวอดมึงยังมีอารมณ์เต้นอีก หรือแม้กระทั่งฉากขับรถเหินฟ้าปะทะคอปเตอร์ ไอ้สัตว์โดมินิกโทเรโตยังทำไม่ได้เลย ไม่ว่าหนังอินเดียจะเป็นแนวอะไรก็ตามแนวตลกดราม่าแอคชั่นล้างบูผลาญยังไงก็ต้องมีการร้องเพลงอยู่ในเรื่อง เพราะนี่คือหนังประจำชาติอินเดีย
पास आ जाए हम हम तुम।
อันดับที่เก้า หนังจีนเสียงหล่อทำไมอ่ะ ให้มันเข้ากับบรรยากาศไง หนังจีนที่เราดูกันเนี่ยเขาจะขายวัฒนธรรมและศิลปะด้านการต่อสู้แม่ไม้มวยไทย แม่ไม้มวยไทยพ่อมึงดิ แม่ไม้มวยจีน อะไรนะ แม่มวมวยจีนเหรอโอ้กูว่าพากย์ดีๆเถอะ มันไม่เข้าแก่นสารหรืออะไรสักอย่างเลย คือหนังจีนเนี่ยเขาจะขายวัฒนธรรมแม่ไม้มวยจีนอย่างที่บอกไปมันเป็นศิลปะบ้านเขา เช่นรำไทยเก๊กไอ้หนุ่มหมัดเมาแบบที่เราเห็นในหนังจีนบ่อยๆ หรือไม่ก็จะเป็นหนังแนวสงครามย้อนยุคประวัติศาสตร์จีน หรือหนังแนวแฟนตาซีผจญภัยใช้วิชาเหินฟ้าดัชนีทำลายสำนักจิ้งจก ในปีปีหนึ่งเราจะเห็นหนังแนวนี้จากจีนบ่อยมาก อย่างเช่นซิงหงอคงเนี่ยแม่งมีหลายภาคมาก เดี๋ยวภาคหลักภาคนู่นภาคนี่ภาคเสริมบักภาคมึงเอ้ยกูงงไปหมดแล้วดิสัตว์แต่รู้หรือเปล่าว่านอกจากหนังจีนบางเรื่องจะได้ฉายทั่วโลกแล้ว ตลาดโรงหนังของจีนยังถูกยอมรับอีกว่าเป็นที่ที่ใหญ่ไม่แพ้ของฝั่งอเมริกา เพราะประเทศจีนเป็นอีกประเทศที่มีประชากรเยอะมาก หนังบางเรื่องฉายที่อเมริกาเจ๊งแต่เสือกมาฉายที่จีนและทำรายได้จนเกิดภาคต่อก็มีเยอะแยะ อันดับที่แปด หนังอังกฤษ เวลาพูดถึงประเทศอังกฤษคุณนึกถึงอะไร อ่า แน่นอนต้องเป็นสถานที่เมืองผู้ดีคนรวยในหนังก็เช่นกัน หนังอังกฤษเนี่ยนักแสดงส่วนใหญ่เท่าที่เห็นมาเนี่ยจำเป็นจะต้องหล่อเท่ดูดีใส่สูทขับรถหรูออกไปต่อยตัวร้ายแล้วปิดด้วยการซ้ำนางเอกจับอีตัวมาสอบปากคำและช่วยตัวประกันที่ถูกเรียกค่าไถ่กูเห็นแม่งแทบทุกเรื่องเลย เช่น Man from U N C L E เจมส์บอนด์เชอร์ล็อกโฮมหรือแม้กระทั่งจอห์นนี่อิงลิชที่ติ๊งต้องไม่เต็มบาทยังดูดีมีชาติสกุลเพราะนี่คือ London Movie อันดับที่เจ็ด หนังรัสเซียโหดสัตว์ต้องยอมรับเลยว่าประเทศรัสเซียโหดสัตว์ตอนเนี้ยสามารถยกระดับหนังของเขาเข้ามาใกล้ฝั่งฮอลลีวูดได้มากขึ้นแล้ว ด้วยงาน production ที่ยอดเยี่ยมจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่หนังรัสเซียจะเริ่มมีอิทธิพลมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่นหนังเรื่อง Guardians ที่ ซี จี แม่งดีสัสๆแต่บทแม่งไม่ต้องพูดถึงไอ้เหี้ยเปิดตัวอย่างกูถึงกับร้องอ้าปากค้างนี่มันต้องเป็นรัสเซียเวอร์ชั่นอเวนเจอร์แน่นอนเป็นหนังที่ต้องการันตีชิงรางวัลโนเบลแน่ๆไอ้สัตว์พอไปดูจริงๆไอ้ชิบหายกูกลับบ้านเปิดดูคลิปมาลีโดนด่าลูกอีแบมยังสนุกกว่าอีกอีแมมแต่แม่งก็รู้สึกแปลกๆอยู่นะเวลาค้นหาชื่อหนังรัสเซียใน Google เนี่ยอันดับที่หก หนังฝรั่งเศสฝรั่งเศสนะเฟ้ยไม่ใช่เศษฝรั่งคุณผู้ชมครับส่วนใหญ่หนังของฝรั่งเศสเนี่ยจะออกไปทางแนวความรักรักแรกพบรักแรกเจอจูบแรกกับเธอบนยอดหอไอเฟลแล้วลากเธอไปจูบจิ้มต่อที่ริมบึงกูไม่เซ็นเซอร์ได้ไหมเนี่ยเซ็นเซอร์แล้วมันไม่ฮาไงหนังฝรั่งเศสมันเป็นหนังเชิงศิลปะที่เน้นสถานที่การถ่ายทำหอไอเฟลความรักชีวิตดราม่าเป็นหนังแนวคู่จิ้นฟินๆถ้าคุณเป็นคนที่ชอบหนังแนวความรักมีศิลปะที่สวยงามเนี่ยแนะนำหนังฝรั่งเศสเลยฮะอันดับที่ห้า หนังสหรัฐอเมริกาปฏิเสธไม่ได้ว่าชนชาติอภิมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาเป็น big boss รายใหญ่ที่ผลิตหนังออกมาฉายทั่วโลกให้เราดูที่ฮอตฮิตกันเลยก็คงเป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ทั้งค่าย ดี ซี และมาเวลที่มีออกมาฉายแทบทุกปีไม่ขาดสายหรือจะเป็นหนังแนวต่างๆไม่ว่าจะเป็นหนังแนวความรักหนังผีหนังบู๊หนังแอคชั่นเฮ้ยบู๊กับแอคชั่นมันก็อันเดียวกันนี่หว่าบอกได้เต็มปากเลยว่าแทบทุกเรื่องแทบทุกแนวเนี่ยล้วนมาจากประเทศอภิมหาอำนาจอย่างอเมริกาอันดับที่สี่ หนังเกาหลีคือเราต้องพูดก่อนเลยว่าเกาหลีเนี่ยมันอยู่ควบคู่กับประเทศไทยมานานมากตั้งแต่ซีรีส์เกาหลีเนื้อย่างมึงยังเกาหลีเลยเฮียคุณรู้หรือเปล่าว่าตอนนี้เกาหลีเนี่ยสามารถพัฒนาหนังของเขาไปได้ถึงระดับทั่วโลกแล้วยกตัวอย่างเช่นเรื่อง Train to Busan คือหนังมันดีจริงเว้ยถ้าหนังมันไม่ดีมันไม่ไปถึงระดับทั่วโลกอย่างนี้หรอกคือเรื่องนี้ชาวต่างชาติถึงกับตบมือร้องโอ้ it's amazing Korea หรือจะเป็นอีกเรื่อง Along with the Gods ที่ได้ออกฉายไปทั่วโลกและทำรายได้อย่างมหาศาลให้กับประเทศเกาหลีจนฝรั่งต้องพูดอีกรอบว่า oh it's amazing again Korea ดีไม่ดีลองคิดดูนะมีหนังเรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง Forgotten ของเกาหลีเนี่ยถูกใจชาวต่างชาติจน Netflix ซื้อเอาไปฉายกันเลยทีเดียวชาวต่างชาติเนี่ยบอกโอ้ Amazing Korea Movie แต่กูเนี่ยโอ้ไอชิบหายกูไม่มีเงินจ่ายรายเดือน Netflix ด้วยสัตว์อันดับที่สาม หนังอินโดนีเซียเฮ้ยอย่าเพิ่งดูถูกหนังอินโดนีเซียนะเว้ยตอนนี้หนังอินโดนีเซียแม่งมาว่ะยกตัวอย่างเช่นเรื่อง The Raid หรือชื่อไทยแฉะทะลุตึกแฉะพ่อมึงดิสัตว์ชะหนังเรื่องนี้ครับเป็นหนังที่สร้างชื่อให้กับประเทศอินโดนีเซียอย่างมากพระเอกนี่แม่งยังกับพี่หมากปริญเวอร์ชั่นล่ำเรื่องเนี้ยมีทั้งหมดสองภาคและในสองภาคเนี่ยก็ได้รับคำชมจากนักวิจารณ์และชาวต่างชาติว่าเป็นหนังที่ยอดเยี่ยมที่สุดของประเทศอินโดนีเซียเลยทีเดียวงาน production การต่อสู้คิวบู๊การถ่ายทำเนี่ยมันทำออกมาดีจริงๆเป็นหนังแอคชั่นที่เทียบขั้นฮอลลีวูดชิดไหล่จอห์นวิกกูไม่ได้อวยนะเนี่ยกูไม่ได้อวยเลย ถือว่ามาไกลนะสำหรับหนังอินโดนีเซีย อันดับที่สอง คือถ้าพูดถึงหนังญี่ปุ่นเนี่ยมันก็อดคิดไม่ได้นะว่าจะต้องเป็นเกี่ยวกับ เจ เอ วี กูรู้พวกมึงก็คิดอย่าว่ากูคิดอย่างเดียวเออหื่นเหมือนกันนะเราอะเวลาที่ผมอยากทำร้ายร่างกายตัวเองเนี่ยผมก็จะเปิดหนังญี่ปุ่นดูแหละ <laughs> หมายถึงดูคอซีโร่แล้วออกไปตีคนอื่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าไอ้บ้าคือญี่ปุ่นส่วนใหญ่เขาจะขายเกี่ยวกับการ์ตูนครับการ์ตูนของเขาเนี่ยจะโด่งดังมากเพราะฉะนั้นหนังของเขาก็มีแต่ว่ามันไม่บูมเหมือนการ์ตูนมันมีแค่บางเรื่องที่ดังนะแล้วเรื่องส่วนใหญ่ที่มันดังเนี่ยมันก็จะดัดแปลงจากการ์ตูนทั้งนั้นอาทิเช่น Death Note คือญี่ปุ่นเขาจะดังกับการ์ตูนจริงๆอ่ะอย่างโดราเอมอนเนี่ยดราก้อนบอลวันพีชนารูโตะเหมือนว่าประเทศญี่ปุ่นเขาจะส่งออกการ์ตูนเนี่ยไปฉายทั่วโลกแต่ว่าภาพยนตร์เนี่ยเขาจะไม่ค่อยส่งออกไปฉายทั่วโลกเท่าไหร่และการ์ตูนญี่ปุ่นแม่งดังนะเว้ยชาวต่างชาติเนี่ยรู้จักนะนารูโตะดราก้อนบอลวันพีชโดราเอมอนเนี่ยรู้จักหมดเลยเฮ้ยบางคนเห็นผมพูดแบบนี้เอาพี่แล้วหนังมันไม่ดังเหรอไม่ใช่ว่าหนังเขาไม่ดังครับหนังเขาก็ดังแต่ว่ามันไม่บูมเหมือนการ์ตูนคือถ้าพูดถึงนะกูก็นึกออกแค่ เจ เอ วี แหละแต่เรื่องจริงนะฮะที่ญี่ปุ่น เจ เอ วี นี่เป็นการเปิดอิสระมากแต่บ้านเขาการท้องก่อนวัยเนี่ยแทบไม่มีเลยนะครับถือว่าน้อยมากคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยระเบียบวินัยเขาสูงเขามีการพูดตรงไปตรงมาเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ไม่ใช่เรื่องผิดกฎหมายแต่เป็นเรื่องที่เราต้องรู้จักป้องกันนี่คือที่ญี่ปุ่นเขาสอนมานะโอ้นานๆทีช่องกูจะมีสาระไปอันดับต่อไปอันดับที่หนึ่ง หนังไทยก่อนอื่นนั้นเรามาเปรียบเทียบหนังไทยกับชาวต่างชาติกันก่อนนะครับหนังต่างชาติหนังไทยหนังต่างชาติ ไอ้สัตว์ หนังต่างชาติหนังไทยหนังต่างชาติ คุย หนังต่างชาติ What What the fuck บางคนคิดว่าหนังไทยห่วยแตกหนังไทยกากหนังไทยไม่ได้เรื่องไอสัตว์พุ่มกับมึงทำมาดูถูกฝีมือคนไทยหรือว่าไอ้เหี้ย ถ้าคุณคิดแบบนั้นนะครับคุณคิดถูกแล้วครับ ไม่ใช่คือจะบอกว่าจริงๆหนังไทยดีๆบางเรื่องในอดีตมันก็มีเช่นหนังจาพนมเรื่องต้มยำกุ้งภาคหนึ่งกับองค์บากภาคหนึ่งก้าวสาตาพระนเรศวรหรือหนังของ จี ที เอช คือผมเห็นบางคนบอกว่าหนังไทยไม่ได้เรื่องไม่สนับสนุนหนังไทยอ่ะโอเคคุณไม่สนับสนุนก็ไม่เป็นไรครับแต่อย่าเพิ่งไปเหมารวมว่าหนังไทยไม่ได้เรื่องหรือกากนะครับหนังไทยที่มันดีๆมันก็มีเยอะแต่อาจเป็นเพราะว่าเราวนเวียนอยู่แต่กับหนังตลกหนังผีหนังกะโหลกกะลาที่ทำโดยมหาเทพผู้กำกับเออนั่นแหละไม่ขอเอ่ยชื่อนะ <laughs> ก็เลยโดนมองเหมารวมไปเลยว่าหนังไทยไม่ได้เรื่องสู้ต่างชาติไม่ได้จริงๆคนไทยทำอะไรเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะฮะแม้แต่หนังก็เหมือนกันผมบอกเลยครับแค่อย่าเพิ่งดูถูกหนังไทยว่าไม่ได้เรื่องแค่นั้นเองยังไงก็คลิปนี้ขอให้ฝากเป็นข้อคิดหน่อยแล้วกันนะครับและนี่ก็คืออันดับหนึ่งของเราในวันนี้เป็นยังไงกันบ้างเลยครับกับสิบอันดับในวันนี้ก่อนอื่นผมขอกราบอภัยด้วยนะครับถ้าเกิดว่ามีบางฉากที่ผมพูดออกไปแล้วทำให้คุณผู้ชมรู้สึกโกรธหรือรู้สึกไม่พอใจผมกราบขออภัยด้วยนะครับที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับและถ้าคุณชอบคลิปของผมอย่าลืมช่วยกันกระทืบไลค์ถึง หนึ่งหมื่น ครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจทำสิบอันดับตอนใหม่ออกมานะฮะสุดท้ายอย่าลืมกดติดตามช่อง เจ ซี บี นะจ๊ะทั้งทาง YouTube และ Facebook ด้วยนะครับวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ